คลิปนี้จะมาขอพูดถึงโรคซึมเศร้านะครับ อยากจะขอรบกวนให้ไปฟังคลิปก่อนหน้าที่พูดถึงภาวะซึมเศร้า เพื่อเป็นข้อมูลและเป็นความต่อเนื่องนะครับ เมื่อชีวิตผ่านการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่สามารถยอมรับได้อย่างเต็มใจ อาจจะนำเราเข้าสู่ภาวะซึมเศร้า หากไม่รับการรักษาดูแล เช่น พูดคุย คลี่คลายปมในใจ อาจจะพัฒนาไปสู่โรคซึมเศร้าได้นะครับ โดยอาการเริ่มต้นของโรคซึมเศร้า จะเริ่มจากความเบื่อหน่ายในชีวิต เบื่อหน่ายกิจกรรมที่เคยชอบที่เคยทำก็จะกลายเป็นไม่ทำไปจนถึงเบื่อหน่ายไม่อยากที่จะตื่น ไม่อยากทำกิจวัตรที่จำเป็น เช่น การอาบน้ำการกินข้าว ซึ่งตรงนี้เริ่มที่จะเป็นอันตรายกับผู้ป่วยแล้วนะครับ เพราะถ้าไม่ได้รับการรักษาดูแลหรือพูดคุยอย่างอย่างจริงใจ ขั้นถัดไปผู้ป่วยจะเริ่มจินตนาการนึกถึงความตาย แล้วก็อาจจะหาอุปกรณ์หรือแม้แต่ทดลองทำเพื่อจะดูว่าถ้าตัวเองต้องตายจะตายอย่างไรนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องสังเกตจิตใจเราเอง หรือคนรอบตัว เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตเราหรือว่าชีวิตคนรอบตัวนะครับ ว่าเขาสามารถยอมรับหรือว่าก้าวผ่านเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านั้นมาได้อย่างเต็มใจหรือไม่ เพราะถ้าเกิดไม่สามารถก้าวผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นได้ แล้วเกิดขึ้นเป็นปมในใจ เกิดเป็นภาวะซึมเศร้า เราจำเป็นที่จะต้องพบจิตแพทย์พบผู้เชี่ยวชาญ เพื่อวางแนวทางการรักษานะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคการรักษาการใช้ยาทักมานะครับ เดี๋ยวถามเมียให้ สวัสดีครับ